ตอนนั่งฟังทักษิณแต่ส่วนใหญ่เขาจะพูดคนเดียวฝ่ายเดียว พูดเฉพาะข้อดีหรือความสามารถแบบขายฝันไปวันๆถ้าเป็นคนไม่รู้การเมืองเลย ก็อาจจะเคลิ้มอาจจะหลงรักทักษิณไปแล้วก็ได้ แต่ผมเชื่อพี่น้องผู้ผ่านประสบการณ์ทางการเมืองเป็นเซียนการเมืองอย่างถ่องแท้มาเนี่ย พอเห็นทักษิณแล้วคิดเสียดายทีวีขึ้นมาทันทีจะถีบทีวีให้มันแตกก็เสียดายเพราะขายฝันไปอยู่นั่นผมนี่นั่งฟังแล้วนั่งฟังอีกว่าเรายังมีคนหน้าแบบนี้มา มาทำงานการเมืองกันอยู่เหรอยังมีสิทธิ์มาพูดว่าจะสร้างความหวังให้กับประเทศยังมีสิทธิ์มาบอกว่าแพทองธารทำงานทุกเดย์ทำงานดีตัวเองพร้อมจะมาช่วยงานของประเทศตอนไหนคุณบอกว่าคุณจะกลับมาเลี้ยงหลานไงผมพอแล้วการเมืองผมพอแล้วหยุดแล้วผมกลับประเทศครั้งนี้ผมจะกลับมาเลี้ยงหลานแต่วันนี้ประกาศสทรทุกเรื่องประกาศเป็นเสนียดประเทศ แบบนี้เลี้ยงหลานที่ไหนอ่ะคุณเอาหลานไปวิ่งเล่นที่ช่องบกให้ดูหน่อยคุณเห็นอาหารที่เขาทำงานกันไหมแต่เรื่องความมั่นคงคนกลุ่มนี้ไม่เคยพูดถึงเมื่อวานทักษิณไปพูดคนที่คอยต่อต้อนรับอยู่หน้าประตูรถ ยืนก้มหน้าก้มตาพอทักษิณลงจากรถโค้งคำนับแทบถึงสะดือเนี่ยนำโดยภูมิธรรมเวชยชัยมันกลายเป็นรัฐบาลมาฟังทักษิณชินวัตรพูดว่านโยบายต่อไปจะเป็นอย่างไร พอทักษิณบอกว่าจะลดงบของกองทัพลง วันนี้ภูมิธรรมก็ขานรับขึ้นมาทันทีภูมิธรรมก็มาบอกต้องลด ลดงบประมาณของกองทัพลงสรุปที่ผ่านมาคุณเป็นรัฐบาลคุณคิดเองไม่ได้ใช่ไหมคุณเป็นรัฐบาลคุณไม่สามารถบริหารราชการแผ่นดินได้ตามนโยบายที่คุณแถลงใช่ไหมคุณถึงรองรับว่าทักษิณจะพูดอะไรเดี๋ยวค่อยถามมาทีหลังเดี๋ยวค่อยตามมาทีหลังแบบนี้ผมถึงบอกมันเกิดการเมืองล้มเหลว ล้มเหลวทั้งการเมืองล้มเหลวทั้งกระบวนการความมั่นคงของประเทศเราปล่อยให้กัมพูชาขู่เช้าขู่เย็นปล่อยให้กัมพูชาบอกนู่นบอกนี่เดินเข้ามาข้ามแดนมายั่วยุคนไทยในดินแดนของประเทศไทยวันนี้แค่ประท้วงพี่น้องครับเอาแค่ที่เราเรียกร้องแค่ประท้วงมันยังน้อยไปนะแค่ประท้วงพฤติกรรมของกัมพูชายังน้อยไปหลายคนเสนอว่าอย่าไปเกรงกลัวกัมพูชาถ้าต้องสร้างรั้วบริเวณปราสาทตาเมืองธมก็ต้องสร้างไปกัมพูชาจะยิงมึงไม่มีปืนหรือไงมึงไม่ยิงสวนน่ะ